มาแล้วครับหนึ่งตัวครับนึกว่าปลาใหญ่
กี่ฮะ โอ้ยหาหลอดแล้ว
โชว์ถ่ายรูปครับ ครับ บรรยากาศบ่อครับ อ่างเก็บน้ำครับบ้านดงขี้เหล็กครับ โพคำปันครับวันนี้ ธรรมชาติครับตกปลาไปด้วยครับวัวกินน้ำไปด้วยครับ
Okay. Yeah.
เพื่อนคำปันครับ ครับมาแล้วครับข้างๆ
ไม่ใช่ปลานิลอ่ะ โอ้ นี่นิลแน่นอน นั่นเหรอวะโอ้มันแล้วโอ้ตัวใหญ่เง่า ดู
ไปฮะปลานิลไง
ปลานิลวะ
โอ้ไซส์3 โลแล้วเนี่ย
ตรงกลางอ่ะ
โอ้ตัวเปิดตัวแง่ว ตัวไป
โอ้สวิงครับสวิงครับ
โอ้ปลานิลกันนั่น
ปวดโอ้โห
โอ้โธ่ ไป3 โลครับ ครับ
โมงเนี่ยฮอตนะเปิดเลย
มงปุ้นก็ขึ้นอีกแล้วครับ
แล้วโมงไอ้เตี๋ย
ไปนะปัน
ปลานิลนะ
ปลานิลเบอร์ครับ3 โลครับขึ้นอีกแล้วครับ คำปันครับยังเงียบครับ วันนี้ฝั่งนี้เงียบครับ เริ่มทยอยขึ้นแล้วครับ ครับตอนนี้ครับปลาก็กำลังทยอยขึ้นนะครับ แต่ละคนโดน ก็คือตัวใหญ่ทั้งนั้นนะครับตัวนี้ก็ไม่ต่ำกว่า2 โลครึ่งนะครับ แต่ คาดไว้ประมาณ2 โล กว่าๆนะ2 โล 7 2 โล 8นะครับใหญ่มากครับ
ป่ามันหวั่นตายไหมเหรอ
ตอนเที่ยงครับยังป่ามันอยู่ครับ
ไปถ่ายคลิป
เด็กชายคนนั้นดูหงอยเหงา ตัวนี้ครับ เวลาบ่ายโมงจะครึ่งครับ คำปันยังปามครับ
เวน
ตัวนี้ครับ
ปลาเหมือนกันนะ
หาตัวแรกครับเมื่อเช้าหลุดโดนไปหนึ่งตัวครับหลุดครับ แต่เดี๋ยวได้ผลงานจะโชว์ครับตอนนี้ถ้ามีใครได้ปลาเดี๋ยวได้ถ่ายเก็บไว้ครับ นี่ช่องปลาคนอื่นครับ ครับความสุขของการตกปลาครับ การนั่งมองรุ่นครับ ครับ มาแล้วครับหนึ่งตัวครับนึกว่าปลาใหญ่
โอ้ยหาหลอดแล้ว
โชว์ถ่ายรูปครับ
หาหลอดแล้ว
ไหนพอนะ อ๋อ หนึ่งตัวครับ เบอร์ครับ
หาหลอดแล้ว
ไอ้ตอนนี้ครับไอ้ปันครับเครียดครับ ไหนพอนะอ๋อ
สองคนแล้วมันแตกว่าเอา
ครับตอนนี้ครับฟ้าเริ่มทยอยขึ้นครับโปบุมครับเย็นยามเย็นครับโอ้ครับโปปันครับ ตัวเล่นดันไปแล้ว อันนี้ครับต้องตรวจโปกิมครับปลาสวิงครับตัวจัดไงครับรูทครับ
มาได้ตักครับ มาได้ตักครับวันนี้ครับ
สวิงไม่ได้สาบคาวครับเพราะว่าเขาตกปลาเป็น
นี่ครับ ทำแถบฟาร์มนะ อ๋อ
นักตกปลาเชิงอนุรักษ์ครับจอมปอยจอมปอยครับผม
ครับ
ประมาณนั้นนะครับ
เสียดายครับวันนี้ครับหลุดอีกแล้วครับ
ปลาแบบนี้ครับ ใช้เท้าตกอ่ะ
ตัวจัดใหญ่ครับครับใช้สองบรรยากาศครับยามเย็นครับปลากินครับ
คนย้ายจากมุมนี้ไปพุ่นน่ะ วันนี้เอาจนค่ำว่าเนาะ มืดว่าเนาะ
ตอนเย็นครับปลาเริ่มกินครับกินจัดครับ
น้ำเล็กน้อยครับ
สายนี้ 2 โลถึง 3 โลกว่าครับ เต็มสวิงครับ ตัวนี้3 โลครับ
เจ๊หันตัว
ใหญ่ครับใหญ่
น้อยกับน้อยกว่าของเปิ้ลเกียร์
ว่ากิมว่าเต็มสวิงใช่ไหม
นะครับ
เออ สามเที่ยวเล่ากัน
จริง
อยู่มาละ
โอ้ฮา
เขาอีกตัวหนึ่งครับโบบูม
จากการสวิง
อ๋อ
มาขังอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวอาหารมาหมด
โปบูมครับโปบูม
เต็มปากครับผมเต็มปาก
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ครับหนึ่งตัวครับส่วนอันนี้ยังไม่แตกครับ
มีแพนด้าครับ
มีแพนด้าครับนี่ครับโฟฟันครับช่วงนี้แพนด้าบ่อยครับ ดูปลาครับดูไซส์ปลาครับโอ้โหเบอร์เบอร์
โอ้ปลาที่โอ้ปลาที่
ตอนนี้ก็ ทุ่มหนึ่งนะครับเดี๋ยวเก็บของกลับบ้านนะครับ
หินลวดว่ะ
ครับ
นุก
เห็นกัน ยามเย็นครับยามเย็น ก่อนกลับบ้านครับทุ่ม ครึ่งแล้วครับ
ก็ได้ฟังมุมนี้
พวกความสีนะ
พอใหญ่แค่เนี่ย
ครับตอนนี้ก็ขึ้นเรื่อยๆครับฝั่งนู้นก็ขึ้นครับ
ดูดก็แบบ
ตอนเย็นมานี่บันเทิงครับสนั่น ครับส่งผลงานครับ ครับพอได้ครับ แอ่งบ้านดงนะครับ เบอร์ครับ3 แต้มครับ ใส่2 โล 3 โลนะครับ ครับผลงานอ่างบ้านดงครับดงขี้เหล็กครับ ดูครับ ยาวกระถาดีครับ ปัญหาคือเข้าตู้เย็นไม่ได้ครับมันใหญ่กว่าตู้เย็นครับ โอ้โหครับตัวนี้ สุดยอดครับ3 แต้มครับวันนี้อ่างบ้านดงครับ
ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกอาทิตย์นะครับ
กระจายมากระจายมา เป็นปีเข้าอ่ะ
ลายปุ้นได้ตัวใหญ่ขนาดนั้น ปุ้น สลา
นานมาถึงไอ้ปีเนี่ย
เปิดขึ้นมา เฮ้ยคน
โอเค
โคตรเก่งรับเลยเหรอ
ระแวงไม่นอนฮะ นกอีขวดมาตรงนี้หาคุยหา ข้างูตรงมาแล้ว
นกอย่างเหรอ
นกอีขวด
นกอีขวดมันคือนกอย่างนกอีขวด
ห้องแกะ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 น่ะ
ใกล้ตีมงะ ใกล้ตีมงะ
นี่มันหลายอย่างอยู่นะที่
เพิ่มได้เลย
ยี่สกนะ
นกอ่ะ เดี๋ยวไอ้ทอดไปยี่สิบพอเลย
ใส่แปดใส่เก้านะ
เดี๋ยวเราอ่อนน้อยละเออ
กิ่งว่ะ
ดูปลาใหญ่ครับ ปลากระสูบมันนักเนี่ยออกต้มต้มต้ม
เรียบร้อย
อย่าง
พุดแล้ว
เออครับพุดนะครับ
เออไม่ไหนตีมา
โปเจครับโปเจ ตะเพียนตะเพียน ตะเพียนหลวงตะเพียนหลวง โปเจครับโปทำมือสวิงครับ
โอ้ไปแล้วจ้างแม่งแล้ว
อ๋อครับกินไม่ไกลครับโอ้อาหารมันดีครับแหมเอาละผมเปลี่ยนละ
กำลังอู้กับเดียวเนี่ยอาหารกบอาหารเขียดเนี่ย
เนี่ย อาหารกบผสมอาหารเขียดครับ
ไปได้กล้องมันหวาน
โชว์ยกโชว์ยกโชว์ได้ยกโชว์หน่อยนี่ นี่ครับ แตงเหรอ
ไปยัง
พ่อนะ
อ๋อไหนนะยกโชว์นี่โอเคครับ สวยๆครับ
เปล่าแล้วเอา ไป
พี่น้องเพิ่นบอกว่าปลามันอยู่มาจากไกล
เนี่ยกันนะ ผมนี่กับผมเข้าใกล้คนเดียว
เต็มปากเนาะ
เต็มครับป่อ
เนี่ย
ออกอยู่ออกอยู่
เอาละครับ
ปลาพริกเลยเนี่ย
ปันปันครับเข้าโคครับ
ออกอยู่ออกอยู่
ปล่อยมันปล่อยมันขึ้นมันเข้าไปได้แตะ
ไม่เข้าไปแตะเลย
อ๋อไม่มุดลงไป
เอาครับเข้าโคครับโอ้ครับ ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันวันนี้วันสองรอบแล้ว
ไม่ออก ใจเย็นใจเย็น
ฮะปลาดินะ
ลงเหรอ
สามนี้
ลงเหรอ
ในลงแต่แล้วครับ
ลงเลย
ได้ลงอะไรอ่ะ
ลงเลยเป็นยังไง
ปันนี้ตัวไป 2 โลวะนี่ปัน
ลงเลยปันลงเลย
ปล่อยมันออกมาเดี๋ยว
ปาติดอยู่มั้ง
ติดแก
คิดว่า
เนี่ยสายเลย
ฮัลโหลฮัลโหลสายฮัลโหลฮะ
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันออก ขอหนึ่งคำไหมขอหนึ่งคำปลา
ปล่อยสายให้
ครับ
เอาคนเดียว
ติดครับติดต่อครับ
ที่ไม่ขึ้นบนถนน
ปลา
ลงไปกบคุ้มหมูเฮ้ย
ไอ้ว่าปลาขาว
ผมไม่เป็นป่า
น่าจะลึกอยู่นะเนี่ย
ตึกอะ
ลึกนะเนี่ย
ลงปุ่มย้ายมุงเลยอะ
ครับโอ้ครับปลาติดต่อครับนี่น่าเสียดายครับ
โอ้ ตรงนี้
ฮะกระตุกแรงครับมันปันนะมันปันไอ้อันกิ่งไม้นะ
แต่ถ้าไตให้มันเนี่ย
ดูครับว่าจะเอาปลาออกมาได้ไหม
เนี่ย
มันพุ่งอย่างออกมาเนี่ยเป็นสี
ตัวต้องปล่อยสายปันแล้วให้มันนี่ไปแล้วตัวถึงเยอะแล้วดึงมันเยอะขึ้นมา
ไตห้างแล้วเหรอไตท่านอ่ะ
ใช่เปล่า
โอ้ฮะ ป๋า
ป้าเคยพอไปเก้ง
ปล่อยมันปล่อยมันแล้วเดี๋ยวให้มันปุ่งไป
ไตนี่แตกแล้วเนี่ย
กำสวิงรอเลยปันไอ้อันครับ
อ่ะ เอาอันขวดเบียร์จ้ากันใส่
ว่าแล้วฟองนั่นได้ขึ้นแท้เลย
ใส่สวิง
ครับดูครับจะได้หรือเปล่าครับตัวนี้ หรือว่าจะได้มัดคอใหม่ครับ
ออกมันบอกแน่นอนนะ
มัดเลยดึงเอาเลยดึงพุทธะไปได้ละไปละ ขอหนึ่งมาขอหนึ่งติดไหมขอหนึ่งไปแล้ว
ป๋ามีอยู่อ่ะ ป๋ามีอยู่
ไปแล้ว
อ่ะ
ไปแล้วมีละ
นี่เหรอ ฮะ
ขอมันไปติดไม้ละมาอันนั้นให้ดึงปุ๊บไปละ อ๋อ
อันมันไปติดอันรุดแล้วหรอ
อ๋อวันนี้มันเข้าปลาพุดปลาลุด
ปันให้
อ๋อ ระวังระวังระวังไปอยู่หลังมัน อ๋อ เดี๋ยว ครับไม่ได้แล้วครับปลาเข้าไปพันครับ
ถ้าไหลมาตัวนี้นะแกของปลา
เออปุ่นปลาปุ้งมาละ เรียบร้อยแล้วครับ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ป๋ามีอยู่คำก็เดี๋ยวจะ
ว้าว
ครับบรรยากาศยามเย็นครับ ก่อนกลับบ้านครับตีส ปินนะครับเหยื่อปลอม โอ้โหเหยื่อพวกเหยื่อหลอกลวง ครับบรรยากาศก่อนกลับบ้านนะครับคำปันกับวันนี้ปาล์มครับ4 อาทิตย์ติดครับ อันนี้ครับแขกรับเชิญครับ นี่ครับผลงาน
ปลากับมะเขียวมด
ดูผลงานนะครับผลงาน โอ้ ผลงานนะครับ
อันนี้ก็หลู่ลงน้ำเหมือนเดิม
ผลงานนะครับ ไม่มากไม่มายครับ พอบันเทิงใจครับ ปรากฏครับปรากฏปลา สร้อยนกเขาครับกุ๊กกรูแต่เขาว่าไม่ใช่ครับเพราะนกเขาจริงต้องขันได้ครับ ได้
Okay. Yeah.
ครับปลาสร้อยนกเขานะครับ ครับอากาศยามเย็นครับ
ปลากำลังขึ้นครับปลากำลังขึ้นครับ
ปลากำลังขึ้นนะครับเดี๋ยวสักพักจะกลับแล้วนะครับ